เออ อยู่บนนะ
เกิดบันได เป็นตะกิง
เจอแต่โรงพยาบาลว่ะ อืม โอ้ พี่ดิวมึงวิ่งไปเลยนะ มึงได้ยามาแล้วอะ อ้าว ตอนนี้ว่าจะวิ่งยาว
มาข้างล่างเลย
ผีอยู่ล่าง
สีอะไรครับ
โอ้โห สวยผาย ผีพาย ผีพายพังล่างอยู่ มันขึ้นไปพังบันได
อ๋ออยู่เนี่ย
มันน่าจะพังก่อน ต้องรีบสวดรีบไปเนี่ย
ผีอยู่กับใครอะเพื่อน เฟดละ
น่าจะไล่พังอยู่
เฟดเฟด ได้ยินเสียงเฟดเหรอ
เปิดติมาเลย โหดเกิน
เดี๋ยวปักให้
แรงจัด เปิดอันติแล้วก็หลงเนี่ยนะ
อยู่บนล่างวะเนี่ย
อยู่บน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 
บนบน
โอเคโอเค เดี๋ยวสวดให้เลย หลุดบอกนะ
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
กูจะไปปักทูบข้างบน
เปิดอยู่เปิดอยู่
เฟดเฟดลงไปล่างแล้วเพื่อนลงล่างแล้ว
กูว่าแล้ว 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 ไม่ไล่นะไม่ไล่นะ
สวดข้างบนนะ
ไม่ไล่นะ ไม่ไล่นะ
อยู่ไหนอะ
น่าจะอยู่กลางล่าง
อยู่ที่ไหนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เฟดมาหาผมข้างบน อยู่กับผม ไม่เชี่ย
เจอทูบอะเห็นแท่น
ผมจุกอยู่
เอาเลยครับ ไม่เจอ
หาทูบโอ้โหอยู่ตรงนี้
อุ้ยเชี่ย ผีล่างนะ อยู่กับผมอยู่ อยู่กับผมอยู่
อย่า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 
โอ้ยเปิดอติเลยเหรอเชี่ย ถ้าผมจะตายวะ ผมตายนะโทษที อยู่ข้างบนนะ
มันเฝ้าวิญญาณปะ
ไม่แน่ใจ เฟดไปแล้ว
อ่ะอ่ะตาวิเศษนะ
อยู่ข้างล่าง มาหาคนสวดมาหาติมอ่ะ อยู่กับติมอยู่ข้างล่างนะ
โอเค
วิ่งอยู่สุดเลย
พี่เต่าไปชุบ
เออเออ
เออ
ติม ติมน่าจะตายเพื่อนติมติดบั๊ก ไม่ตายหลุดแล้ว
ผีอยู่ใกล้
มันไอติมไปฝั่งแล้วพี่เต่า ชุบได้ชุบได้
ๆเออ ถูกแล้ว
โอเค
แต่ฝั่งเนี้ยอย่าเล่นนะฝั่งนี้มันไม่มีอะไรเลย
งั้นมึงปั่นเครื่องนู้นให้เสร็จเลยข้างบนอะ
อืม
หลุดแล้วบอกนะหลุดแล้ว เฮ้ยโทษ
แตกหนึ่ง มันมานี่แน่
เดี๋ยวกูชุบเองอยู่ฝั่งนี้
อืม กำลังขึ้นบันไดมา
ผีอยู่นี่เพื่อนอยู่กับผม
โอเคโอเค
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยเดี๋ยวผมเล่นเอง
มาแล้วมาแล้ว
มาไปไหนแล้ว
มีคนชุบติมแล้วอ๋อ
ผมชุบผมชุบสดสดได้สดนะถ้ามันไม่ไล่อ่ะ
ไล่อยู่ไล่อยู่
หลุดบอกอะ
หลุดปะผมสวดอยู่ข้างบนนะ
อ่า
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่เอ้า ไปก่อนครับ กระโดดลงมาแล้วอะ
มันไล่กูไล่กู ไล่กูไล่กูไล่กู
วนแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอเคโอเค
บันไดเท่าไหร่อ่ะ
บันไดเยอะแล้ว
ให้จุดข้างบนเลยไหม นี่ไง
มันเฟดมันเฟดลงไปข้างล่างชั้นหนึ่ง
บันไดเก้าเก้าแปดนะเก้าแปดนะผมทิ้งไว้เก้าแปด
โดนไปว่ะ
ไอเครื่อง ฝั่งนู้นเสร็จแล้วใช่ป่ะพี่เต๋า
ข้างบน ใช่ครับของผมเสร็จแล้ว
อ่าอ่าเหลือเครื่องนี้ครับเครื่องนี้ผมสวดอยู่
ให้จุดเลยป่ะ
ยัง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 รอแถวนั้นครับแป๊บนึง นี่แปด
โอเคเดี๋ยวผมไปสวดด้วย
แปดสิบแปดสิบอยู่
เร็ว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 ไม่ไหวแล้วเร็วเร็ว
ติดเลยครับติดเลยครับติดเลยครับ
โอเคผมกำลังไปติดแป๊บนึงนะ
โอ้โหตามลงได้ไงวะ
ติดแล้วครับ
อยู่ตรงรูนะเว้ยเฮ้ย
ติดแล้วเพื่อน
โอ้ไม่ทัน
คืออยู่แบบก้ำกึ่งออกรูมาแล้วอะ ผีพายไม่น่าจะปาโดนนะ
มันไล่ใครอ่ะผมไปชุบได้ปะ
ไล่ผมไล่ผมชุบได้ชุบได้ชุบได้
อย่างงั้นเดี๋ยวผมไปชุบ
มันลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปคนชุบ
เนี่ย
มันเฝ้าวิญญาณเหรอ
มันติดคือ
ไล่ผมไล่ผม
โอเคผมลงไปชุบ
อ่าชุบชุบครับชุบชุบได้ชุบเลย
ติดแล้วพี่ดิวโดดเลย
มันอันตีมันอันตี
เออ
โอ้ข้างบ้าข้างล่างนี่ สบายเลย
เฮ้ยเหี้ย ผมตันให้ทีนึง ร้อย เปิดโล่
ไม่มีของว่ะเดี๋ยวมัน
ก่อนขึ้นแล้วเพื่อน เชี่ย บี เค บี
ใกล้แล้วใกล้แล้วหนทางแล้ว
โดนกูเฉยเลย อะไรวะ
ตันให้ที
ตอนละ
มันขึ้นไปบนขึ้นไปบน
บีบี เค บีบีเคบี
เอาติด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  ตันทีตันที โอเค
ตาย
มันไม่อย่างนั้นนะผีพายมัน
ผีพายมันเปาะนะ
มันไม่ใช่ <laughs> มัน ถ้าเราตีเราตีไม่โดนนี่ก็โดนตีฟรีเหมือนกัน
เอามันตีแรง
แม่งเปิดอันติแม่งตีแรงด้วยนะ